สวัสดี สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ
เอาเลยลง
ยึดโตแล้วลงจะไปเลี้ยงลงจะไปเลี้ยงน้องไปแล้วไปแล้วเลยกุ๊บลง
ตามมาไปเบิ่งของ ตามไปซื้อของ ห่วยบ่ปิดช่องคอยเนาะคอยก็บอกว่าแม่ต้อยช่อง
ดีใจดีใจ ดีใจที่เห็นพี่ดาวมา
ดาวจริงเดือนย่ายังเหลือค่ะ ปิดไปเลยแม่นึก เอาว่าได้
อ่าแล้วอ่าแล้วอ่าแล้ว
ได้ว่าเด้อเขาย่ำนั้นมันก็เล่นย่ำนั้น
ขนาดปิดโรงเรียนเขายังมาปิดกับพวกฉันนะหญิง
เห็นมีช่วยมาตัดไปไหม
ฮิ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 
หาป้าไหม
ฝนเอาปลามาด้วยเด้อปลาทอด
หาดาว
เดี๋ยว
หาดาว
หนูกินข้าวไหมลูกเฮ้ยดีใจนะคะดีใจดีใจที่พี่ดาวมาแต่โรงเรียน เหลาเหลาเอ้าเหลากลับไปน้ำเจ้าบ่ยิงว่อน
บ่
เอาขึ้นมาสันนี่ โอ้เราเราเราจะเข้าไปเลี้ยงน้อง สู้ลงไม่ได้ เขาดีใจนะคะเขาดีใจที่เห็นพี่มาแต่ทำงาน
เจ้าตา
เอาละเอาละการแข้งหูฟังอีกนะ คุณ
อุตส่าห์ตามไปสร้างสร้างบอกกินน้องเขา
คุณ คุณ เฮ้ย เขาดีใจเขาดีใจ พ่อโพดเอ้ยเขาดีใจเห็นพี่ชายมาแต่ทำงานมีเพื่อนเล่นแล้วไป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 แล้วพุ่นพุ่น ว้าเล่นลม เฮ้ยคุณ
เออนั่นแหละ
ไปวิ่งรับนะคะวิ่งรับพี่ดาว อ่ะแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วพญานอนไปเล่นน้ำแน่นี่
มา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 เปล่ามากินตำหงเยี่ยหมุนนั่น ฮะ
หิวข้าว
เออไม่ได้กินเสียใจนะคะตำไปสร้างกินเด้อ
เห็นพี่มาเนี่ยดีใจ วิ่งอ้อมคอกเลย
ถามหากินนะไป
เด้อเด้อ เด็กจอมซ่าจอมแก่น เออเออ มีการ อึด้วย ป้าจะได้ขี่หลายแต่หน่อยนึงขี่น้ำนม อยากกินบ่หันเป็น คน อ่ะแล้วมาแล้วพี่ดาวจะมาอีกแล้วเร็วเร็วเร็ววิ่งรับพี่ดาวเร็ว เอาดูดูโอ้ อาแมบปันนี้แมบลงพุ่นพุ่นพุ่น รู้อีก เบิงหลงเขาก็ต้อนรับพี่เขายังดีโอ้น้องเขายังดีพุ่น ดูเห็นพี่มาแล้วเห็นพี่มาแล้ว เดี๋ยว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 แล้ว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 เอาห่วงต่อห่วงต่อเอาห่วงต่อแล้ว เห็นพี่มาแล้วห่วงต่อเอาห่วงห่วงห่วงอ้าวิ่งตามพ่อเลินโอ้ดีใจที่พี่มา ให้หนูอยู่ด้วยให้หนูอยู่ด้วยเอออยู่คนละข้าง แล้วแล้วแล้ว โอ้ดูดูดูดุดเข้าไปแล้วใต้ท้องเขาแต่เขาไปทำไมตรงนั้นน่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย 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 ว้าลาลาลา โอ้ ไปแล้วไปแล้วจะไปกับพี่แล้วเดินตามตูดพี่พี่ไปทำงานเหนื่อยไหมครับ ดูดูดูไปทำงานเหนื่อยไหมจ๊ะ ไปแล้วไปแล้วไปด้วยกันแล้วพี่กับน้องไปด้วยกันแล้วโหครอบครัวอบอุ่นนะคะนี่ดูดูพาน้องเดินเล่น ส่วนน้องก็โหต้อนรับพี่ดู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 เอามันลูกน้อยเลยบันนั้นเหนียว ดาวว่าแม่ซอยแน่น้องจอมปวนจอมปวนอีกแล้ว <laughs> ดาวดาวว่าแม่ซอยผมเนี่ยครับน้องมาหอดผมบ่ได้พักเลยครับนี่เบิ้ง <laughs> บ่ยอมบ่ยอมนี่นี่มูเล่นแล้ว ดาวบอกว่าแม่แป้งช่วยผมด้วย ไม่ไหวไม่ไหว น้องมาถึงน้องก็โอ้โหเห็นพี่นอนแล้วนุ่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วเสร็จแน่เสร็จแน่แน่เสร็จแน่แน่เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วพุ่นพ่อพ่อผมอยากเล่นกับพี่ดาว <laughs> ดูดู คิดถึงนะคะคิดถึงคิดถึงคิดถึงอยู่ที่บ้านนะคะไปทำงานก็คิดถึงนะคะนี่มาถึงก็ต้องนอนเกียกกิ้งอย่างเดียวเลยคิดถึง ส่วนเด็กจอมป่วนนะคะนุ่นมาอีกแล้วฝั่งนี้ เอาเอานอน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 คนละเสา โอ๊ยหัวตำกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาสั่งไปอยู่บ้านแม่อันเด้อ ปุ่นปุ่น ไปบอกแม่ว่าพี่ดาวอันเอาหัวต่ำว่าสัน เอาหัวชนหนูปุ่นไปบอกแม่พี่ดาวเอาหัวชนหนูหนูเก็บ วิ่งมาใหม่ วิ่งมาใหม่อีกแล้วเอาเอาเร็ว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 เขากำลังนอนอาซาอยู่นั่น เอาเอาเอาเขากำลังนอนอาซาเออเออพุ่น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  <laughs> ขลัดทางว่าให้ไป เซ็ตบันนี้ไปทางไหนนอกขึ้นขี้แล้วลูกขึ้นขี้เลยขึ้นขี้เลย เดินวน พุ่น อยากนอนเหมือนเขาจะทำเหมือนเขานะคะนี่ ไปอยู่พุ่นบ่ได้นอนเกียกกินตี ถึงน้อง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  อ่ะน้องกับพ่อน้อง น้องกับพ่อน้องได้ พุ่น คู่ว่าพี่สิมาแล่นหาวอ้อมคอกเด้อค่ะนี่ ไปละพุ่น พี่ก็ว่าหืมขั้นเขียวเด้ <laughs> พี่ดาวว่าขั้นเขียวเด้ให้ลาให้ลาเลี้ยงน้องนี่ เอาแล้ว พี่ดาวพี่ดาวอย่าเล่นมันไงวะสัน ฝุ่นเยอะฝุ่นเออเบิ่งวนเขาอยู่ คือจะคิดฮอดกันแห้งเนาะมดมือบ่ได้เล่นน้ำกัน <laughs> แม่แม่เขาก็ก็หวงนะคะหวงน้องดาว เห็นดาวมาโห นอนอ้าซ่าใส่แล้วนุ่นดาวโอ้จันเจ้ารู้หนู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 เห็นบอกเขากำลังอาบน้ำ กำลังทาแป้งอยู่นี่ ข้าอาบน้ำแล้วเขาทาแป้ง ไปไปไป บ่เงินเลยพุ่นน้องรัดนาละพุ่น ผู้น้องกับพ่อผู้น้องอ่ะ กอดขาพ่อไว้ละพุ่นไว้พ่อเอาพี่ไปโอ้ยมีการกอดขาไว้พ่อพี่ไปอีกโอ้รอดใต้ท้องเขา ดูดูลอดใต้ท้องนะคะ โอ้ ไปตามเมื่อยเนาะ พุ่นพุ่น พุ่น เอาบัดท่านนี่เอาเอา เออบ่บังคับเขาอีกแล้วหอบังคับเขาอีกรอดบ่ได้แล้วหอบังคับเขาอีก เออละพุ่น <laughs> ก่อนแล้วก็เมื่อยน้ำพญายเลิศเนี่ยบัดท่านนี่ ไปแล้วพุ่นพี่ไปทางไหนหนูก็ไปตามตูด ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ <laughs> ลูกพ่อใหญ่เลิศจะได้ดื้อแห้งแต่ โอ้ รัดซ้ายรัดขวาบ่ให้พ่อผูกได้ไหม พ่อที่ผูกพี่ก็บ่ให้ผูก พุ่นพุ่นพุ่น <laughs> เออเออบัดนี้สิเด้อพ่อได้บัดทันนี่พ่อได้แล้วบัดนี้เอาบัดนี้สิเด้อพ่อแล้วบัดนี้ เด้อแล้วเด้อแล้วบัดนี้เอานี่นี่นี่ใบใบหัวละพุ่น พุ่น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 ดันพ่ออีกละพุ่นพุ่นเบ้อละ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ